เดี๋ยวข่อยไปเอาหัวหายให้
แกงเห็ดแม่โดมครับพี่น้องเห็ดรวม
ใจเป็นมีหัว
นี่ให้กินยามมื้อเช้าเออเห็ด
อีกไรแกงไว้หน้าบ้านน่ะ
เอ๋อันนี้แกงอะไรครับ
บกเก้าน่ะ
สม
เขาก็เลยไปเต้ให้พอดีเมื่อวานกูเลยโอนให้ห้าร้อย
แกงส้มร้อยเอ็ด
ว่าไปซื้อด้วย
มีเนื้อ
มันแม่ก็แกง
แต่ไม่
อะไรไหมนี่หรือมีมีแต่
แบบนั้นแหละ
เพราะว่าอากาศที่นั่นมันบอกกินของ
ผักอย่างเดียวใช่ไหม
คนก็
กา
บางคน
ผักรวมใช่ไหมนี่แกงส้มผักรวมใช่ไหม
บางคนก็จะใส่
เอามาแต่บ้านพี่น้อง
มาไปเห็นคือกัน
แกงแล้วแต่อันนี้แกงส้มถ้าเป็นบ้านเท่าแกงส้มบ้านๆ
ครับ
ผักขาปลาก็มาตัดเอาเลย
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะแกงเห็ดแม่
เอาแล้วมาใส่นี่เอาไอ้
มันกำลังพงมาหาเอาผักแค่หน้าบ้าน
เออว่าเอาไอ้ ปลาหั่นลงก็อร่อยนะครูเนาะใช่ไหมปลาสดๆอ่ะ
อืม
แล้ว
ว่ามากกว่าสดเด็กว่ามันเช้า
เออ
แล้วแต่
เนาะเนาะเออ
โทรหาว่า ว่าตามไป
มันแล้วแต่คนชอบ
พวกเขากันแล้วนึง พวกเขากันแล้วนึง
ตอน
ผู้เอ๋แล้วมุมมันก็
จะล้างเนี่ย
ปลาแห้งของหน่อย
ได้
อืม
ผู้เอ๋แล้วมาผู้ไส้
เอา
เนี่ย เออ
เอาข้าวเหนียวพี่
อัน
อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี้เห็ดรวมใช่ไหมแม่
เอาบ่กินดิ
ถ้าใช้ปลาหนูว่ามันต้องทอดก่อน
เอามากินดิ
แล้วแต่คนชอบ
ได้กินมา
อืมมีแกงเห็ดผึ้งด้วย
เอาแม่อย่าคือบนมานั่งพี่
ย่านเนาะ
โอ๊ย
โอเค
หนีไกล
ลูกชายเจ้านะ เจ้าบอกเดี๋ยวสุดกัน
อร่อย แกงเห็ดทุกคนแล้วก็แกงส้มก็อร่อย
แก้วแก้วแก้ว อืม
อ่ะอะไรที่เกี่ยวประเดี๋ยวค่ะ
ไอ้ลูกชายไม่ดูมันเลย
สลัดผัดเห็ด
ลูกชายไม่ดูเห็นหน้าคอยคุ้มอย่างเดียววะ
นี่ว่ากับข้าวมันขึ้นจะกินเบิดเด้อ
เออ
ไม่เอาให้เด็กๆเอาไปบ้านบ้านนั่นเลย
มันกินเบิดก็มาให้ตัน
ได้กิน ได้หยังกินครับแม่โอ้ยนี่แหละ
เอา ให้เด็กๆ
ได้แม่ดมอีกแล้วกินนะ
จัดผักเนี่ย
นะ
อ่ะแม่ดม บดเขาบอกว่าได้หยังกิน
โบ๊ทมาเลยแกงเห็ดเนี่ย
ของชอบบดเลย
เออแกงไม่มาหาแม่เลยอ่ะ
แกง แกงแกงเปิดเดี๋ยวสินัดมันมา
เนี่ย
เมื่อนั้นอยู่ใส่มามันบอกแกงเปิดให้ แต่แกงไฟก็กินคนใดคนเดียวคนหนึ่งกินบ่เป็น
เอาบอยไม่ไม่กินข้าวก่อน
กินแล้ว กินแล้วเหรอ เอาคนเดียวว่าแม่หำ
แซ่บครับ
ไปร้านค้าสามเทียบกับว่าได้
อืมพี่น้องเอ้ย
อย่าง
ก็ไปซื้อน้ำปลากับน้ำตาล
ตำ
ขนาดอยู่ใกล้ร้านค้าบ่
เดี๋ยวไหม
อาหารไข่ ไม่สิ
อันนี้มันก็เทโพถ้วยจบมันอ้าวมาแล้วจ้ะ
อืม อร่อย
เร็วแต่ว่า
แกงส้มแบบอร่อยมาก แกงเห็ดก็อร่อยอร่อยโอ้ไม่ได้น่าจะแซ่บ
หัวไชเท้า
สิบแปดไลฟ์สดนะ คำนึงถึงว่าเวลาเราใส่ชุดเยอะ
อ่า
อืม
ยากตัวกัน
กำเสียบมาไว้พอแล้ว
สุดบ่ได้ก็ยากแม่ตัว
อืม อยากแน่เนาะ
ยากเฮาคันใส่สุดบ่ได้ยามสแตกสแตกหลายๆ
อ้า
อืมลูกเต้า
ผู้ใดหน่อยอัน
บ่ได้ใส่บ่ได้ก็มาหาเฮาหมด
ดีแล้วเขามาหาน่ะ แต่ก็บ่มาหามันสิเนาะ
บัดยามตั้งแต่ก็คือว่ามาหาเนี่ยเราติด
โบเขียนมาสิเขียนหยังมา ในถั่วปากกามึงสั่งหยังมา
แซ่บหลายพี่น้อง
เวลาเฮ็ดอันกินลองเฮ็ดกินมันก็คือจังแม่ว่า
หืม เป็นไร
แม่สิต้มส้มปลาคอบ่ต้มส้มบ้านเฮา ต้มส้มบ้านเฮาบ่
อืม ส่งประคอง
พอน้ำเดือดๆใช่ไหมแล้วก็เอาอัน เนี่ย ลงสักช้อนหนึ่ง
แก้วใส่
อ๋อ
แล้วให้น้ำเดือดๆนะเอานี้ลง แต่รสชาติมันจะอร่อย แกงมะขามเปียก
กินบ่มื้อแลง
บ้านผมใส่ไข่มดแดงนั่นเป็นแบบ
เนี่ย อืม
แม่น
แต่บางคนเขาไม่ใส่ปลาร้าไงบางคนชอบถ้าส่วนถ้าส่วนตัวแม่ก็จะทำกินแบบว่า
จะไปซื้อปลาข่อมา
ไอ้ใส่แบบ
แต่ย่าเพิ่นใส่เด้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่
ปลาแดกในตอนน้ำเดือดๆมันจะอร่อย
แม่นผู้เฒ่าเพิ่นใส่เด้
เนี่ย น้ำเนี่ยปลาร้าสับเนี่ย
บ้านหนูกับแม่แม่หนูมาเอาใส่แกงเห็ดนี่ล่ะ
ปลาร้าสับ
มีแต่ เน้นปลาแดก
อืม
แล้วก็บ้านผมสิใส่ขี้มิ้นให้มันเหลือง
ใส่แม่ดม กินยำกินหยังต้องเน้นน้ำปลาแดก
อืม
ใช่
ลูกใต้ไหน
ได้เจ้า
บักไหน
จะไม่ไหลก็ได้ตอน
ก็หลายลูกใต้หลายให้
ขนาดบินตรงไปจากร้อยเอ็ด ให้คอยหาด่านที่แม่ เขาใส่น้ำปลาแดกเป็นน้ำยำโอ้ย
บอกคือจะมี
หาเองโลด
จะหลุดใต้
อร่อยมากพี่น้อง
คอยผู้ใดไปคอยหาจับ จี พี เอส หาเองเนี่ย เรื่องยังคอยหาให้วะ
เนาะ
บูดมันเขียนหยัง
จะเป็นลักผักก็ได้มาไหมไง
ปะโตตลาดโกสุมตัวเนาะแต่เจ้า แต่แล้วซื้อผักอันนั้นมา
เวลาผ่านวันนะ
ไปที่ลักตัว
โจร
แพงมาก
ไปตลาดซุมื้อ
หลับ
เมื่อเช้าวัน
แพงมาก
มาบ่เงียบมิดซีรีปกติ หนูมาตีหาตรงนี้คนอยู่แล้ว พอดีถือประตูมาไปวัดกลับมาเลยเอาให้ยา
เธอไม่ไปตลาดไง
ไปซุมื้อ อยู่บุรีรัมย์กับไปซุมื้อที่หอดชื่อคนคัดคัดแม่ที่หอดหายโมมา มามันก็โทษ
อืมไปแล้ว
โอ้ยกินกุสมัคร
นี่แหละทำไมเสียงหอดทุกคนอยากกลับแม่
แกงเป็นใบยะนางคืออร่อยมากเลย
มันเป็นเสาหลักในโบสถ์นะ อยู่สองคน ยายเสียแล้วก็อยู่กับแม่กับกับน้องชายอยู่
ตัวนั้นตัวนั้น เมื่อเที่ยวมีเรื่องในกระทะมีอีก จงหน่อยให้คุยใกล้จะสวยหน่อยว่า
อืม
มันสิมากินมัน
แกงส้มตอนแรกน่ะแซ่บเลย
มา อืม
มากำลังอาบน้ำอยู่
อืม
ไกลแบบรุ่มน้ำบ่หอดจังม่วงม่วงขึ้น
คือครับเขาขอ
ก็น่าจะแบบเสิร์ฟอยู่ อร่อยมาก น้องบางไว้หนึ่งหอแป๊บเดียวสิเบิดแล้ว
จานที่สอง
แกงส้มกินหอดที่พูดผักกวาง ผักกวางตุ้งนะผักบานก่อนนะ
อืมใช้หมูไก่แบบ
อืม บ้านเป็นทางบ้านเขา ถึงสมหัว
ขอบคุณครับอืมมาแล้วครับ
เขาเอิ้นต้นกาบ
โอ๊ย
นั่น
อืม
ด้วยปากเรา
มันยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่เนาะยายเนาะ
แมน
ต้องอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มันแกงไปแต่เมื่อคืนเช้ามานี่แซ่บเลยนะ
โอ้
อันนี้ก่อนนะ
มันกินไหม
ไม่
แต่ละคำ
แกงส้มใช้เช้า
แกงพวกนี้มันค้าง
บ้าน
ให้ใช้เท้ามันอันนี้ให้ใช้เท้า
คืน
เอาเหรอ
มือผักบุ้งหลายๆเพิ่นบ่แกงให้เฮากิน
มันอันนี้ไง
เออ
มือพัดผักบุ้งหมด
เออใส่ผักบุ้งคือสิเสียบเนาะ
อืม
ผักบุ้งแก้วนะ
ผักบุ้งให้ดู
ตอนง่ายๆนะ
เหลือ ตัวมันมีหน่อยมันเหลือหน่อย
ผักบุ้งแล้วให้เอาไปผัดกินสิเฮา
อยู่บ้านไอ้แก้มนะ
ต้องมาแต่เมื่ออื่น
ผักบุ้งแก้วไว้ที่ไอ้แก้มมันตัดขายน่ะ
อืม
ผัดแซ่บเฮ็ดแกงส้มแซ่บ
นี่น้อง
คุณเนี่ยเพิ่นมักกับข้าว
ฟังแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณคนติดตาม
หัวไทย
ภาคกลาง
ไทยแมน
อันนี้มักอีสาน แต่ลูกเต้าก็กินนำได้เบิด
กินน้ำไหนเมด
อืม เห็นบ่พี่น้องจะเห็นความแตกต่าง
ไม่ใช่
อันนี้กับข้าว
เอา
ทั้งไทยทั้งลาว
ไทย อันนี้กับข้าวลาว
เอิน
ทั้งไทยทั้งลาว
กับเขาสองแม่
ฟิวชั่นรู้จักว่าฟิวชั่น
อืม
กับเขา
ใครเนี่ย
เราก็ต้อง
สองแม่
โทเทใส่กัน
เราก็ต้องกินนำกันเด้เนาะเพิ่นมักสองอย่างเราก็ต้องกินนำกัน
แมน แมน
มีผู้เดียวเลยกินอยู่ผู้เดียว
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอาไว้ขอกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะ
ผู้บ่มักน้ำเฮาพุ่น
มันกินมันเป็นผู้ชายหวานๆไงไปกินของหวาน
ย่า
ไม่คู่เอคู่เอเขาไปอยู่เขาไปอยู่กลาง
แล้วไม่แม่นะอันตัดทำไม
เขาไปอยู่กลางดนสมัยตะกี้แม่นบอกกู ไปกินได้กับเขาครับสมัยเพิ่นเป็นแดนเซอร์ของ
อ่ะ ขอคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อืม
มหาอภพรนะ
บ่บ่เป็นหยัง